พูดบทของเรยาได้ไหมคะถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ เออ
กระเทยชอบค่ะแม่
ฟ้าต้องเสีย
หรือจะให้พวกเราตอบบท
ฉันให้บริการผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น ฉันให้บริการผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น
เออ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าฟ้าเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์ ถ้าฟ้าเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
เออคิดยังไงบ้างคะเรยาข้ามไม่ตายจริงๆค่ะ เป็นมีมตลอดเลย
ก็ยังดีใจนะที่มันเออสิบกว่าปีผ่านไปก็ยัง ก็ยังใช้ได้อยู่ชมว่าด้วยจริงๆเอาจริงๆด้วยเนื้อเรื่องของมันอ่ะมันอาจจะยังเข้ากับ กับยุคสมัยอยู่ถึงแม้ว่าบางทีบางอย่างที่เราดูไปมันอาจจะมีอะไรที่มันเฉยๆไปบ้าง แต่ว่าบริบทบางอย่างในสังคมอ่ะมันยังมันยังอยู่อ่ะอืม
ค่ะ มันยังเป็นคำพูดที่แบบพี่ๆเขายังพูดโต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็ แต่ก็ต้องอายุอานามประมาณหนึ่ง
เจนใหม่ก็มู
รู้อายุเลย
เออ
ปีห้าสี่
เออ ค่ะ
เออ
คือแต่ว่า Gen Z ก็อาจจะทันได้ดูนิดนึงแบบว่าแม่เปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่า